ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮาวันนี้ฮะมากับลูกพี่จะกลับเข้าไปปกป้องโลกจาก camera man คลั่งกันอีกแล้วอะโลกใบนี้ Skibidi Toilet จะกลายเป็นพระเอกหล่อเหลาเป็นผู้ปกป้องโลก แต่พี่ชาย camera man กับ speaker man จะเป็นตัวร้ายทำลายโลกฮะไปดูกันดีกว่าว่าเรากับเหล่าฮีโร่โถส้วมจะปกป้องโลกกันได้ไหม Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยลูกกระจอกฮัสกี้
ลูกพี่เรากลับมาในดินแดนที่พี่ชาย camera man กลายเป็นตัวร้ายและโถส้วมกลายเป็นพระเอกอีกแล้ว
ใช่แล้วฉันก็กลับมาแล้วพร้อมกางเกงที่ซักและตากและแห้งเรียบร้อย
ว้าวในที่สุดพี่ร็อคก็ได้กางเกงคืนมา ก่อนหน้านั้นใส่กางเกงในเดินไปทั่วเลยอะพี่ร็อค
จะไปบอกคนอื่นเขาดี
มาอายเขาอะ
ฉันเนี่ยต้องอายไม่ใช่แก
ลูกพี่ตอนนี้หมามีเพชรพอที่จะไปเปิดตัวใหม่ๆแล้วพี่ร็อคตามมาเร็วเข้ามันยังมีตัวใหม่ๆหน้ามีหน้าโดนเพียบเลยพี่ร็อค
ภารกิจคราวนี้เรามาพิชิตระดับ hard กันไหมล่ะฮัสกี้
ได้เลยพี่ร็อคหมาพร้อม
ก่อนอื่นนี่เลยต้องเสริมแกร่วก่อนเสริมความแข็งแกร่ว
หมาอยากได้ตัว G-Man หล่อเท่พี่ร็อคหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอะ
โอ้ไม่มีทางหรอกเก้อเกยอย่างแกไม่มีทางได้แน่นอนไหเจ้าเปอโอ้โนฮัสกี้ฉันได้ซ้ำตัวเดิมอ่ะแกได้ตัวอะไรอ่ะ
ขอของดีหน่อย ว้าวพี่ร็อคแก๊งโถส้วมบอยแบนด์ซ้ำ
อีกสักทีแล้วกันไหเจ้าเปอ
อีกสักทีแล้วกัน ลูกไปมาได้ซ้ำอีกแล้วก็เกลือ
โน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 เจอพังหรือเปล่า
หมาไม่ยอมหมาอุตส่าห์เติมเพชรมานะเจ๊เจ๊ตบกระบาลแน่นอนพี่ร็อค
ฉันนี่แหละจะตบแกก่อน
ว้าวเกลือหนักมากพี่ร็อคได้ส้วมตัวบุกเบิกเลยอะ
เออฮัสกี้ฉันได้นี่เลย Toilet Spider ที่มีขาแมงกะมุมลม
เฮ้ยหมายังไม่ได้ตัวใหม่เลยหมาไม่ยอมลูกพี่มาได้ตัวเกลือเกลือตัวแรกอีกแล้วหมาไม่ยอ
นี่ของเทพมันอยู่ที่ฉันนี่แน่คอยดูนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะต้องออกคราวนี้แหละ
ม ทุกคนมาได้ตัวเดิมอีกแล้ว
ฮัสกี้เราพอไหม <laughs> ยอมแพ้ไหม
หมาไม่ยอมพี่ หมาไม่ยอม หมาไม่ยอม
ยังอีกอะ
พี่ลงมาท้อแท้มากมาได้แต่ตัวนี้อะ
โถฮัสกี้อ่ะฉันอีกทีแล้วกันครั้งสุดท้ายแล้วขอหนึ่งเปอร์เซ็นต์หน่อย
พี่ลองมากดได้อีกสองทีเท่านั้นอะ ขอของดีหน่อยขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวสามอ่ะ ได้ครั้งสุดท้ายแล้วนะพี่ร็อค
ฮัสกี้สู้เขา
เจ๊อย่างน้อยมาได้ไอ้ขาแมงมุมก็ยังดีพี่ร็อค มาได้ไอ้โถส้วมหน้าเดินนั่นมันเป็นสิบตัวแล้วพี่ร็อค
<laughs> เค็มจนไตสะเทือนเลยฮัสกี้ไปกันเถอะ
นี่เลยพี่ร็อคเรายังไม่ได้บอกคนดูด้วยว่าเราได้พี่ชาย Chief Engineer
อ๋อนี่เลยเขาคือพี่ชายหัวหน้าวิศวกรที่เป็นฮีโร่
เขาว่ากันว่าพี่ชายคนนี้แข็งแกร่งมากอะทุกคน พี่ชายคนนี้สามารถกำจัดศัตรูแล้วก็พัฒนาตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องเติมตังค์เลย
เราไปโชว์ลำแสงกันกว่านี่เลยระดับ hard
เฮ้ยพี่ร็อคเดี๋ยวก่อนแล้วลืมบอก เอฟ ซี ว่ามันมีฐานทัพด้วยอะ
โอ้ใช่ใช่
นี่เลยเดี๋ยวหมาพากลับไปดูฐานทัพของเราก่อน นี่เลยนี่คือฐานทัพของ husky ลงโจง
เอ้ยลงโจงมากฉันได้ไม่ได้สร้างอะไรเลย husky
นี่มาสร้างไว้แล้วสามตึกเป็นแบบว่าห้องทดลองวิจัยอาวุธพี่ล็อก
แอบไปสร้างมาตอนไหนเนี่ย
เมื่อกี้เลยพี่ล็อก และนี่ก็เป็นห้องเก็บอุปกรณ์นี่เลยมีเหล่าอาวุธ โอ้พี่ล็อกหมามีกล่องที่ยังไม่ได้เปิดอันนึงไหนขอเปิดหน่อยเจ้ยพี่ล็อกหมาได้ rocket launcher อะไรก็ไม่รู้ มีพลังน้ำแข็งพลังลาวาด้วยพี่ล็อก
Twelve seconds later.
ลูกกูพี่มาได้ของฟรีมาเป็นโถส้วมไฟหล่อเหลาเอาห่านมา
โอ้ไอตัวที่มีถังแก๊สแล้วก็พ่นไฟได้เนี่ยเหรอ
ใช่เลยพี่ล็อกสงสัยเกมมันสงสาร husky ที่เกลือเกลือ
ไหนดูค่าพลังวันนี้มันต้องเกลมันต้องแขวแก้วแน่นอนไอ husky
ว้าวค่าโจมตีหนึ่งพี่ล็อก
สุดยอดไปเลย หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเอารูปหล่อเข้าว่าแล้วกันพี่ล็อกพร้อมไหมอะ
ไปภารกิจพิชิตระดับ hard ท่านยืนรอแกหน้า warp แล้วเนี่ย
คราวนี้คู่หู husky กับลูกกระจอกจะต้องพิชิต hard ให้ได้
ใช่เลยฮัสใครลูกกระจอกวะ
พี่ล็อกไง เย้ยพี่ล็อกนี่อะไรในเมืองนี่นะ
ไหนดูซิหน้าตาเขาเป็นยังไงตัวใหม่ของแกฮัสกี้
ว้าวไม่มีตังค์พี่ล็อกต้องพันสอง
อ่ะพันสองเลยมันตัวกระจอกไม่ใช่เหรอ
มันต้องมีของดีแน่นอนพี่ล็อกนี่เลยหมาวางบอยแบนด์ไปก่อน
อ่ะระวังโถฉี่กับโถขี้ไปก่อนตามระเบียบนี่ไอตัวพวกนี้เราเคยกำราบไปแล้วทั้งนั้นเลยไอหมาง้อ
เฮ้ยพี่ล็อกเราลืมวางพี่ชาย Chief Engineer
อ้าวมีมีมีตัวหลงว่ะฮัสกี้
เออ
ฉันจัดการเอง
ไม่ไม่มีตังค์แล้วอ่ะพี่
ฉันจัดการเองอืมเจอน้ำส้วมไปหน่อยทรงอย่างส้วมซึมอย่างบ่อย
โอ้โนตังค์ไม่พอวางพี่ชาย Chief Engineer พี่เหรอ
โอ้โหพี่ชายราคาสี่ร้อยบาทรอแป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> ขอเก็บตังค์ก่อนขอหยอดกระปุกก่อน
นี่เลยหมาจะวางพี่ชายคนนี้หันตูดเออหันผิดด้านนะพี่เหรอ
เฮ้ย <laughs> ยืนหันหลังให้ยังยิงถูกอีกเหรอ
ว้าวเขาแข็งแกร่งมากนี่ไงพี่ล็อกหมาไม่ต้องอัพพี่ชายคนนี้เลยอ่ะยิ่งเขาต่อสู้เยอะเท่าไหร่เขาจะยิ่งแข็งแกร่งมาขอไปสำรวจเส้นทางหน่อยว้าวด่านนี้เส้นทางยาวไกลพี่ล็อก
husky มานี่มานี่มานี่ husky มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็วเข้ามานี่ก่อนเร็วเข้านี่ไงมีอาหารแกอยู่ในเนี้ย
ว้าวคุยขยะงอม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 
<laughs>
เฮ้ยพี่เราก็ต้องไปสำรวจ map
โอ้มีแต่ตกแตกด้วย husky ใครบุกรุกร้านเข้าไปเนี่ย
โอ้ no บ้านตรงนี้พังพี่เหรอ
โอ้จริงด้วย husky ใครเป็นคนทำต้องเป็นฝีมือของไอ้พวกพี่ชาย camera man แน่นอน
นี่ไงบ้านของเราเป็น ยู เอฟ โอ เอาพี่ล็อกเราเป็นเอเลี่ยนเหรอ
นั่นน่ะดิ husky แล้วเป็นมันยานลำเล็กจังวะ
เฮ้ยพี่ล็อกตังหมาพอซื้อโถส้วมพ่นไฟแล้วนี่แน่โถส้วมไฟของ husky หน้าตาก็ดูเด๋อๆนะพี่เหรอ
เอ้ยมันอาจจะเก่งก็ได้ husky
นี่เลยหมาจะวางส้วมแมงมุมด้วย
เขาไว้หนวดไว้เคราด้วยทรงเข้มทรงขรึมซะด้วยนะเนี่ยดูดิ
มันพี่ล็อกเลย
เอ้ย เอ้ยจ้า
ว้าวเขายิงปืนไฟพี่ล็อก
โอ้มี sound effect
ว้าวสุดยอดเสียงเหมือนคนตดอะพี่ล็อกแปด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 
ก็จะจะอุตส่าห์ไปพูดแล้วเนี่ยเสียงไฟทำไมมันเสียงเหมือนตดพรักนี่เลยวะ
หรือจริงๆมันไม่ใช่ไฟพี่ล็อก
อย่าบอกนะ
เป็นแก๊สจากตดหรือเปล่าอ่ะพี่ล็อก
ว่าโนเป็นของเน่าเสียอย่างนี้เหรอพ่นออกมา
นี่ไงเขาเชื่อมต่อจากส้วมพอดีเลยพี่ล็อกตดออกมาแล้วก็ติดไฟนี่ไง
ไปยืนไกลๆดีกว่า husky น่าจะน่าจะเหนียวน่าดูเลย
พร้อมกินมะนาวชื่นใจ
<laughs>
พี่ล็อกเฮลิคอปเตอร์ไอ้โม่งพี่ล็อกโหดมากเลยอะ
อันแน่นอนสิ husky มันเป็นของ rare มันเป็นของเทพ
ว้าวนั่งขี้แป๊บ มาชอบตัวนี้มากเลยพี่ล็อกระหว่างที่หมานั่งขี้อยู่เขาก็โจมตีศัตรูได้ด้วย
ใช่แล้วเขาเอามาบรรเทาความเมื่อยล้าของขาเรา husky ตัวนี้มีประโยชน์มาก
ระหว่างนี้เราทำอะไรดีหลบโอ้พี่ล็อกนี่มันเวทีการแสดง husky
<laughs> แกจะแสดงอะไรล่ะ
ฮาแฮมฮาแฮม
<laughs> husky เสลดเต็มคอเลยนะดูท่าเนี่ย
สวัสดีฮะดีฮะดีฮะผม husky ว้าวพี่ล็อกงานมาพี่ล็อกก็พี่ล็อกก็บอกแต่เล่นนะ
กูเหรอ
เฮ้ยไม่ได้แล้วพี่ล็อกไอ้ตัวนี้มาถึงนี่แล้วอะ no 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 พี่ล็อกเราต้องทำอะไรสักอย่าง
husky แกจะตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นไปทำไมเนี่ยมันยังเพิ่งไม่ถึงครึ่งทางเลย
เฮ้ยไม่ได้เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนั่งขี้แป๊ะลุกไม่เลื่อนมาเลยตั้งหกสิบกว่า
ไม่เป็นไร husky จัดไป
มันไม่มีตังค์จัดแล้ว
นี่ฉันจัดเองนี่ยิงยิงจรวดให้ปวดร้าวอืมเป็นไงล่ะแตกไปซะ
ว้าวสุดยอดเลยพี่โม่งที่หน้าตาเหมือนพี่หรอก
เชไอหมังอ่ะ
มาอุตส่าห์ชมเขาแขวแก้วไงพี่หรอก
husky เราต้องอัปเกรดก่อนเราจะได้มีความหวังความความหวังหวังหวัง
ความหวาวคืออะไร
มีความหวังในการที่จะได้ชัยชนะนี่ husky เราฉันปลูกเห็ดแล้ว <laughs> ฉันปลูกเห็ดในโถส้วมเรียบร้อยกันมาดูแล้วครับ
ว้าวเอ้ยอย่างงี้มานั่งไม่ได้แล้วดิพี่ล็อก
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันจะตำตูดเอาอย่าไปนั่ง
เฮ้ยพี่ล็อกเวฟที่สิบสี่แล้วกำลังจะครึ่งทางแล้ว
สุดยอดไปเลย husky so far so good เรายังแข็งแกร่งเลือดยังไม่ลดสักหยดหนึ่งเลย
พี่ล็อกนี่เซเว่นเหรอ
ไหนวะ
เข้าไม่ได้อะพี่ล็อกมาหิวน้ำ
แกเห็นไหมมันมีน้ำขายได้ไหนในนั้นน่ะ
มีที่จอดรถคนพิการด้วยพี่ล็อกอันนี้ที่จอดพี่ล็อกเลยอะ
husky ฉันพิการตรงไหนวะ
ทางสมอง
เฮ้ย
ก็พี่ล็อกติ๊กตองอะ
สติดีฉันจะเก็บแกมาเลี้ยงเหรอ
เฮ้อยิงโจมตีแล้วเข้าพี่ชาย chief engineer พี่ชายยืนหลับเหรอ
เขาใส่แว่นเขาใส่แว่น husky
เฮ้ยพี่ล็อกมารู้เขาใส่แว่นเพื่อแอบซ่อนแววตาจริงๆเขายืนหลับ
โอ้ถ้าหลับแล้วยิงยิงได้ขนาดนี้ก็หลับไปเถอะ
เหมือนพี่ล็อกไอ้ที่ชอบใส่แว่นซ่อนจริงๆแล้วพี่ล็อกตาเหล่
ไอ้ husky
เฮ้อ
ถึงจะเหล่แต่ก็เท่สุดในซอยนะเว้ยตาฉันน่ะ
เฮ้อ
<laughs>
หมาก็ตาเขพี่เหรอ
ฉันรู้แล้วเขออกข้างนั่นนะไม่ใช่เขเข้าข้างใน
นี่ไงพ่อหนุ่มชุดขาววิ่งไปแล้วพี่ล็อกโอ้โนพี่ล็อกโปรเจคเตอร์มา
เฮ้ยโอ้โหนี่เลยโปรเจคเตอร์มาฉายงาน present งานจะมาขายอะไรขายประกันนะ
พี่ล็อกต้องรีบยิงเขาเร็วเข้าโถส้วมบอยแบนด์โจมตีไม่ถึงก็เตี้ยเกินพี่ล็อก
ฉันจะวางลาวานี่ช็อกโกแลตลาวาจัดไปละลายไปซะ
เฮ้ยพี่ล็อกมาได้ท่าใหม่มาด้วยเป็นหิมะเอลซ่า
โชว์สิ
เฮ้ยเก็บไว้ยามฉุกเฉินพี่ล็อก
อ๋อได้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  husky แกไม่วางไอตัวพ่นไฟเพิ่มอีกสักหน่อยอ่ะ
มันแพงแล้วมันกากอะพี่
มันไม่กากหรอก husky
โถส้วมบอยแบนด์ยังแข็งแกร่งกว่าอีกพี่ลองหนินนะสวบเข้าไป Oh no ที วี Man มาพี่เหรอ
ไหนมาเปิดช่องอะไรให้เราดู
ช่องซูเปอร์แฟรงค์
ช่องนั้น ว่าแล้วเจียวว่าแล้วเจียวไม่มีผิดเลยพูดไม่ทันมันแค่นั้นเอง
คือ
ว่าแต่ husky เมื่อไหร่จะมีช่องซูเปอร์ร็อคสักทีคนดูเขาเรียกร้องและร้องขอนะ
พี่ลองถามพี่ชายตัดต่อก่อนเหรอ
<laughs> ถามเราเนี่ยแหละว่ามีตังค์จ้างพี่ชายตัดต่อเพิ่มหรือเปล่า
หมาเอาตังไปซื้อบอลจอยหมดแล้วแล้วก็ไปเติม Robux คือ
เติมทุกเกมเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ค่อยจะมีตังค์แล้ว
Titan Cameraman
อ๋อนี่ไงมันบอสของ wave ยี่สิบ husky เราใกล้แล้ว
ใกล้จะครึ่งทางแล้วพี่ล็อกว้าวทุกคนโจมตีเข้าไป
อืมเลือดลดเป็นหยดน้ำนี่แป๊บเดียวก็ตุยเย่บอกเลย
ไม่ผ่านโค้งด้วยซ้ำพี่ล็อกสุดยอด
ไม่ผ่านของเลยเหรอ
เฮ้ยมาติดเชื้อพี่ล็อก
ไอ้ กินน้ำผึ้งมะนาวบ้างนะแก
เฮ้ยมาลืมอัปเกรดพี่ชายคนนี้โหอ่อนดอยมากเลยพี่ล็อก
ก็นั่นน่ะสิ husky ตังเหลือตั้งเยอะไม่ทำอะไรล่ะ
เอาไปปานด้าพี่ล็อก
ดีฉันชอบขอปลาแรงๆเลยถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ย
Titan Cameraman สามตัว
แกจะตื่นเต้นอะไรกี่ตัวนะ
สามตัวมีโปรเจคเตอร์สี่สี่ตัว
โอ้โหเต็มเต็มเลย <laughs> สามตัวจริงๆด้วยพกถังแก๊สกันมาคนละถังสองถังทำไงดีวะเนี่ย
มารู้สึกได้ถึงความงานงอกพี่เราต้องรีบวางหน่วยรบของเราเร็วเข้า
ฉันยังวางโถส้วมมาอยู่นี่ไงสามตัวล่วงไปแล้ว husky <laughs> เสียงหัวเราะเมื่อกี้โคตรเหมือนตัวร้ายเลยว่ะ
ใช่ก็พี่ล็อกเป็นตัวร้าย
ตัวร้ายเนี่ยเขาเอาหมาไปปล่อยวัดนะรู้เปล่า
เป็นตัวร้ายที่รักหมา
<laughs> ช่วย
เย้ยพี่ล็อกตัวอะไรบินได้ลอยมาปล่อยจรวดปล่อยผู้คนลงมาด้วยพี่ล็อก
มันคือเฮลิคอปเตอร์ที่มีคอนเทนเนอร์เป็นคาเมล่าอยู่ข้างบนงงไหมฉันก็งงคืออะไร
Oh no โอ้โหม็อบเฮลิคอปเตอร์พี่ล็อกตรงนี้เขียวแก้วมาก
โดรน husky มันคือโดรนเพราะมันบินมาตรงนี้มันเลยโดรนยิงไงเข้าใจไหม <laughs> โดรนยิงเลย
เออโดรนบินมาก็เลยโดนยิงโดรนพี่ล็อก
ถูกถูกต้องงงนิดหน่อยไม่เข้าใจมากๆ
Oh no ไอตัวนี้เลือดเป็นพันเลยพี่ล็อก
เลือดเป็นพันแล้วยังไงสิ
พี่ล็อกแยกนี่เอาอยู่จริงเหรอ
คือถ้าแยกนี้เอาไม่อยู่แล้วก็ตุยเย่เพราะว่า <laughs> เราไม่ได้วางไว้ท้ายๆเลย husky โล่งโจ้งโล่งเตียนเป็นสนามบอลเลยหลุดมาได้คือยาวไปถึงนู่นเลย
พี่ล็อกตรงนี้ดูเหมือนหลุมของเราในอนาคตเลยอะ
<laughs> ไอ ไอแฟงนั่นปากหรือตูดเนี่ยที่พูดออกมาเนี่ย
ตบปากมาทีอะ
อืมกระโดดถีบ เย้ย husky ดูนี่ดิ husky ฉันเข้ามาในตึกได้ว้าวในตึกต้องมี Easter egg อะไรแน่นอน
เฮ้ยพี่ล็อกหมามาอัพตัวพวกนี้ก่อนมันยังอ่อนด้อยอยู่เลยเดี๋ยวเราตุ้ยเย่พี่ล็อก
เออ husky ไม่ต้องมาไม่มีอะไรเลย <laughs> มีแต่ความว่างเปล่า
Scientist Camera Man พี่ล็อก
camera man ถือพลาสมา
ไว้ตัวเย่อย่างรวดเร็วเลยพี่ล็อก
โอ้โหยังพูดชื่อไม่ทันจบเลยลงไปกองซะแล้วเฮ้ยคราวนี้เริ่มสี่ตัวว่ะเริ่มเริ่มเริ่มตึงๆแล้ว
ที่ทีวีเกิร์ลก็มาพี่ล็อก
เริ่มตึงๆนิดหน่อยแล้วนี่โยนกระดาษทิชชู่ใส่หน้ามันอืมฉีดด้วยน้ำส้วม
หมามาเตรียมการไว้ตรงนี้ดีกว่าพี่ล็อกหมารู้สึกได้
เออว่ะ <laughs> เสียวๆนะ husky
เจได้อยู่พี่ล็อกว้าว
ได้อยู่ที่แปลว่า
ได้จริงๆไงพี่ล็อก
เอออยากได้เยอะ
เฮ้ยถ้าเราสามารถพิชิต level hard ได้เดี๋ยว husky เปิดคอนเสิร์ตบนนี่เลย
งั้น <laughs> รีบไปแพ้เลยดีกว่า husky ฉันไม่อยากหูแตกไม่อยากหูพัง <laughs> ยอมแพ้ก่อนได้ไหม
เฮ้ยพี่ล็อกคอนเสิร์ต husky ออกจากภัยรับพ่อพิง
เพลงอะไรร้องไปอยู่เพลงเดียวทรงอย่างส้วมซึมอย่างบ่อยแล้วนั่นน่ะ
โจมตีเข้าไป oh no พี่ล็อก Speaker Titan
จะ oh no oh yes อะไรนักหนา husky
ใส่หมาไม่ได้ร้องเพลงแล้วแหละทุกคน
มันมาแล้ว husky oh no ฉันวางเต็มพิกัดแล้วด้วยทำยังไงดีล่ะเนี่ย
สาม wave สุดท้ายของเรา
husky ฉันค่อนข้างมั่นใจแล้วแหละว่าเราน่าจะไม่ <laughs> ไม่รอด
เฮ้ยลูกพี่หาขายเฮลิคอปเตอร์มาตรงนี้แล้วเขา
นี่มาแล้ว husky เรายังมีความหวังอยู่ความหวังความหวังอีกแล้วอะไรวะ
ความหวังคืออะไร
ความหวังว้ายเลือดแปดพัน
oh no หวังไม่ได้แล้ว
โอ้ no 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 ตัวเก่ายังไม่ไปตัวใหม่ก็มาเอาละสิ
ว้าวลูกพี่เราไม่มีวิแววเลยเนาะ
โอ้ no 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 เลือดเดือดตึมเลยทำยังไงดีขายมาก่อนขายมาก่อนสองตัว
oh no ขายไม่ได้พี่ล็อกมันมาเพิ่ม
เฮ้ย husky มันจะตัวเย่แล้วแค่สองพันเองสองพันเอง
ตั้งสองพันพี่ล็อกแค่อะไรของพี่ล็อก
แป๊บเดียวตัวฉันมันยิงแรง husky แกอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไปดิดูดูดู
Speaker Titan ยังไม่รอด ที วี Titan ก็มาพี่ล็อก
เอ้ยมันกัดฝุ่นไปแล้วตัวหนึ่งเจ้ husky <laughs> เราน่าจะมีโอกาสในการจะ
ที วี Titan เลือดหมื่นสองพี่
อ๋อนอนนี่มันยี่สิบแปดเองเนี่ยมันยังไม่จบสามสิบเลยนะ
ว้าวพี่ล็อกมากันอีกเพียบเลยอะลูกกูพี่เราตู้เย็นแน่นอนเป็นเรื่องหลุมเร็วพี่ล็อกหลุมไหนดี
husky อย่าเพิ่งมันจะตัวเยอะแล้วเหลือพันเดียวเหลือพันเดียว
พี่ล็อกอันนี้เว็บท้ายแล้วเปล่าอะ
ยังอีกหนึ่ง wave อีกหนึ่ง wave อึดอึดใจไว้ก่อน
งั้นขายไม่ได้พี่ล็อกฮือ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 พี่ล็อกดูสองตัวนี้สิฮะ
โอ้ no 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 โอ้โหเลือดเป็นลา <laughs> ขายก่อนเลย husky เราต้องขายของเก่าแล้ววางที่ใหม่จริงๆไม่งั้นไม่รอดแน่นอนงานนี้
นี่เลยมาดักตรงนี้แล้วกันมาทำได้แค่นี้พี่ล็อกว้าวพี่ล็อกบันเทิงและทีนี้เขามากันเป็นแพ็คคู่
เอ้ยหลอดจะรอดก็ได้ husky เบส
ว้าวตัวนี้เลือดห้าหมื่นพี่ล็อกไปเลือกหลุมกันดีกว่าพี่ล็อก
เออ พี่ชายดีฮะ <laughs> husky หลุมอยู่ไหนวะไปเลือกกัน
เราไปยืนอำลาอะไรตรง ยู เอฟ โอ เราแล้วกันพี่ล็อก ยู เอฟ โอ น้อยของเรามีเลือดแค่สองร้อยส่วนไอตัวนั่นเลือดเป็นหมื่นเลยพี่ล็อก
อ่ะฉันเอาหลุมนี้แกไปหลุมนู้นเลย
ว้าวแค่ตัวนี้ก็น่าจะไม่รอดแล้วพี่ล็อกห้าพัน
<laughs> No
รู้สึกเป็นเหียดมากที่ได้ร่วมรบกันนะสหาย
เป็นเกียรติเป็นเกียรติ
เป็นหัดเป็นหืดเป็นหวัดมันยากไปสำหรับการเล่นสองคนนะพี่ล็อกเราเดินตามไปดูชะตากรรมตัวเองแล้วกันพี่ล็อก
อ่ะเดินชวนเขาคุยไปด้วยแล้วกันอ่ะอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ
พี่ชายไปโดนอะไรมาทำไมกลายเป็นผู้ร้ายอะพี่ชาย
เขาไม่ตอบอะ husky เขาไม่มีปาก
โทษทีวีไม่ได้เปิดอะพี่เราก็เลยคุยเราไม่ได้อะ
เออไม่ได้ติดเคเบิลไงเปิดได้แต่ช่องซ่าๆนี่ดูดิดูหน้าจอมันเนี่ย
พี่ชาย ที วี Man จริงๆพี่ชายต้องเป็นฮีโร่นะส่วนไอ้ส้วมมันจะเป็นตัวร้ายนะ
ฮือจะยังไม่ยอม husky
ว้าวเลือดลดต่อยหนึ่งพี่
เรื่องสุดท้าย
พี่ลองดูนั่นมีบอยแบนด์เดินมาอีกสาม
<laughs> โอ้เดินเตะจุยมากดูท่า slow motion เดินแบบองอาจสุดๆ
เรากำลังจะ ฮับเบ
ไม่ นะ
พี่ลองมาลืมใช้พลังน้ำแข็งด้วย
ขอเก็บไว้ทำอะไรวะเนี่ย
จะไปกินปิงซู
<laughs>
ฮือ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 นั่นแหละทุกคนมากับลูกพี่พยายามแล้วถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยถ้าอยากให้เรากลับมาล้างตาล้างตูดกันอีกก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะฮะส่วนคนที่อยากเล่น map ต่างๆ husky กับลูกพี่ทิ้งลิงก์เอาไว้ในคำบรรยายใต้คลิปทุกคลิปเลยนะฮะกดเข้าไปดูได้เลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เกลือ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 เหลือเกิน <laughs>